สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็ มีมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมนะครับ ซึ่งเล่มนี้ต้องบอกเลยว่า สุดพิเศษเลยครับ เป็นมีดยุคต้นๆยุคแรกเริ่มเดิมทีที่หลวงพ่อเดิมเริ่มทำมีดเลยนะครับ เป็นมีดที่ได้รับแรงบันดาลใจในการทำเนี่ยได้มาจากหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลแทบจะ 100% เลย แต่สิ่งที่เราจะ จำแนกได้ก็คือเรื่องของลวดลายนะครับร่องเลือดลายกระดูกงูรวมถึงศิลปะฝีมือของช่างนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ามีดเล่มนี้พิเศษสุดๆเลยครับ ทั้งความเก่าแก่ทั้งเรื่องของ พุทธคุณนะครับ พุทธศิลป์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าแน่นอนมากๆเลย มีดเล่มนี้ไม่มีฝักให้นะครับ เพราะว่าที่จริงเริ่มแรกเดิมทีเขาก็คงมีฝักนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่ เปลี่ยนมือมาหลายคนนะครับ เปลี่ยนเจ้าของมาหลายคนก็เลยทำให้เหลือแค่ ตัวมีดเท่านั้นเอง ความยาวนะครับก็จะอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่ง ถ้าวัดเฉพาะใบมีดก็จะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งนะครับ เก่าแก่สวยงามมากๆเลย เป็นมีดยุคแรกๆที่หลวงพ่อเดิมเริ่มทำมีดเลยนะครับ นี่นะครับ มีดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ได้มาแบบเต็มๆเลย อายุกว่า100 ปีนะครับ ก็จะมีร่องรอยการแตกหลุดลอกของเนื้อไม้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาของมีดเก่านะครับ ซึ่งก็ ยังคงแน่นนะครับทุกคนไม่ได้ว่าไม่แน่นนะ ยังแน่นมากๆนะครับ ไม่ก่องแก่งไม่มีการโยกคอนอะไรเลยนะครับ และที่สำคัญคือราคาเขาต้องบอกว่าสุดพิเศษ ราคาพิเศษมากๆเลย ได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ ถ้าอยากได้ฝักก็แนะนำให้ไปหาช่างที่เขา ทำงานเกี่ยวกับไม้นะครับ เขาน่าจะทำให้ได้ ก็ไปหาให้เขาเอามีดไปให้เขาวัดดูแล้วก็ให้ทำฝักขึ้นมานะครับ สวยงามมากเลยครับเล่มนี้ ใครที่อยากได้มีด ยุคต้นๆนะครับ ยุคที่หลวงพ่อเดิมเริ่มทำมีดเนี่ยครับ เล่มนี้เลย เหล็กนี่สีออกดำขับเลยนะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยออกก็เลยอาจจะทำให้เห็น ความงดงามไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่จริงๆก็คือแบบสวยงามมากนะครับ เพิ่งได้มาก็เลย นำมาถ่ายลงให้ดูเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย เสมาใบโพแบบครึ่งใบนะครับ เก็บไว้เป็นสมบัติได้เลยครับเล่มนี้ เพราะว่าหายากนะครับ ยุคแรกๆเริ่มต้นที่หลวงพ่อเดิมเริ่มทำเลย นี่นะครับ กั่นเอยอะไรเอยจะยังไม่มีเป็นพวกเหล็กดำยังไม่มีเป็นทองเหลืองนะครับ ยังคงเป็นมีดแล้วก็ยัดเข้าไปในด้ามไม้เลย เก่าแก่สวยงามมากเลย ดูไปดูมาจะคล้ายๆกับทรงปะหมอทรงประหลดหลวงพ่อรุ่งนะครับ เก่าแก่โบราณมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวราคาผมจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีฝักก็จริง แต่เรื่องความเก่าแล้วก็เรื่องของพุทธคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมเต็มร้อยเลยนะครับ ใครที่อยากได้มีด ราคาไม่แรงนะครับ อยากได้ไปศึกษา อยากได้ไป เป็นมีดคู่นะครับ เป็นมีดเล่มแรกเนี่ย แนะนำเล่มนี้เลยนะครับ งดงามมากๆเลย เก่าแก่สวยงามสุดๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เป็นครั้งแรกเลยที่รีวิวมีดที่ไม่มีฝักนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นมีดที่เก่าแล้วก็สวยขนาดนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ